สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ กระดาษลอกลายฟิล์มของจีนครับนะครับ เราก็จะพิมพ์กับตัวเครื่อง แอล คิว หกสามศูนย์ นะครับ วันนี้นะครับ อันนี้ของเพิ่งเข้าเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาลอง test นะครับว่าตัวเนื้อกระดาษหรือเนื้อคาร์บอนเขานะฮะรอบนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คือก่อนหน้านี้คือมันก็เป็นคาร์บอนหนานี่แหละครับ มีล็อตที่ผ่านมาเนี่ย งานมันไม่ค่อยโอเคครับ เราก็ต้อง test กันทุกล็อตแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นกระดาษลายฟิล์มครับของจีนนะครับ ก็เดี๋ยวเอาตัวแผ่นตรงกลางนี่ครับออกไปก่อน นะครับ เพื่อจะสั่งพิมพ์นะครับ มาดูครับ ก็เช็คพวกความหนาของคาร์บอนครับ รู้สึกว่าก็จะโอเคอยู่นะครับสำหรับล็อตนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะสั่งพิมพ์นะครับ ก็ ใส่กระดาษเข้าไปครับ นี่ก็ผมจะทำนะครับ เป็น งานที่จะพิมพ์ครับ ผ่านตัวโปรแกรม Photoshop นะครับ ปรับภาพปรับอะไรเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวเลือก พิมพ์ได้เลยนะครับ ก่อนที่สั่งพิมพ์ก็จะมี driver ของตัวเครื่องนะครับ เราต้องลงให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับใครที่สนใจเครื่องพิมพ์นะครับ ตัว แอล คิว หกสามศูนย์ นะครับ ที่ร้านก็มีจำหน่ายนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาท นะครับ อันนี้ก็ขายประจำครับ ลูกค้าทักมาซื้อเรื่อยๆครับสำหรับตัวเครื่อง แอล คิว หกสามศูนย์ นะครับ เรียบร้อยแล้วก็มานะครับ ให้เครื่องนะครับ สั่งพิมพ์นะครับ เดี๋ยวรอดูครับว่า ล็อตนี้นะครับ ตัวเนื้อ คาร์บอนนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ผมเองก็คาดหวังนะครับว่าอยากให้มัน เนื้อคาร์บอนค่อนข้างดีนะฮะมันจะได้แบบ ใช้งานกับเครื่องตัว แอล คิว ได้นะครับล็อตที่แล้วคือใช้กับเครื่อง แอล คิว ไม่ได้เลยนะครับ ใช้กับเครื่องความร้อนนี่ไม่มีปัญหานะครับ แต่เครื่อง แอล คิว นี่จะเลือกกระดาษนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ
Wow.
งานออกมาก็ประมาณนี้ครับ เครื่อง แอล คิว ก็มีความละเอียดค่อนข้างที่จะ ถือว่าดีครับสำหรับงานเราจะมาพิมพ์พวกงานฟอนต์หรือว่างาน Portrait Realistic พวกนี้ได้หมดเลย นะครับ มาดูนะ ส่วนตัวผมเองนะครับ ค่อนข้างพอใจกับเนื้อของตัวคาร์บอนรอบนี้นะครับ นะฮะอาจจะยังไม่ได้เข้มมากแต่นี้ผมปรับมันมันปรับได้นะครับ อยากให้มันกระแทกหนักกว่านี้ก็ทำให้มันเข้มมากกว่านี้ได้นะแต่ประมาณเนี้ยผมว่าพอดีนะครับ เวลาทำงานเนี่ยมันรู้สึกว่าตัวเนื้อคาร์บอนเองไม่ไม่มาทำให้เราทำงานลำบาก นะครับ ก็เดี๋ยวมาแปะที่หุ่นนะครับที่แบบดูนะครับว่า ออกมาจะได้ประมาณไหนนะครับ ผมจะใช้เป็นน้ำยาลอกลายเป็นตัวโปรตอนนะครับของ Dynamic นะครับอันนี้ก็มีจำหน่ายที่ร้านนะครับ ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับน้ำยาลอกลาย แปด ออนนะครับของโปรตอนนะ ครับ อันนี้ก็ ตัดตัว กระดาษที่เราจะแบบที่เราจะแปะครับ อ่ะ มันก็ตัดไปบนไปนะครับ กรรไกรไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับวันนี้ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ตรงตรงนี้ กล้องมันไม่โฟกัสที่ชิ้นงานนะครับ มาโฟกัสที่หัวงอกของผมนะฮะตอนนี้ ค่อนข้างแก่แล้วนะครับ อายุก็เยอะแล้วนะฮะตอนนี้ ดูนะฮะ โอ้โห งอกเต็มหัวเลยฮะตอนนี้นะครับ เย็นนี้จะยอมเลย นะครับ อ่ะ ดูกันครับ ติดออกมาจะประมาณไหนนะครับ เรียบร้อยครับผม ออกมาประมาณนี้ครับ ก็ส่วนตัวผมว่า เหลือเฟือครับสำหรับการทำงานนะครับ แค่นี้ก็ ช่วยให้ทำงานง่ายขึ้นครับ ไม่ต้องลอกมือ แถมมีเงามาให้ด้วยนะครับ เป็นไกด์ในการทำงานนะครับ ให้เราได้ดูว่า เงาถึงประมาณช่วงไหนอะไรไงนะครับ ส่วนเส้นเส้นอย่างเงี้ยก็ได้หมดแหละครับ ประมาณนี้ช่วยให้การทำงานสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ฝากไปด้วยนะครับ ล็อตนี้เข้ามาไม่เยอะนะครับสำหรับกระดาษลอกลายนะครับ มาแค่ ยี่สิบ กล่องแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวสั่งทยอยเพิ่มเข้ามาให้นะครับ คือไม่กล้าสั่งเยอะเพราะว่า มาไม่ดีแล้วมัน มันเสียดายครับ ต้องต้องสั่งทยอยสั่งเอานะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่ก็ ให้ดูครับ อยากให้เข้มกว่านี้ก็ปรับที่เครื่องพิมพ์นะครับ ให้มันกระแทกหนักกว่านี้ได้เลยนะครับ ส่วนตัวก็ประมาณนี้ถือว่าโอเคครับ ใช้ได้ครับ กระดาษลอกลายล็อตนี้นะครับ เดี๋ยวดูภาพนิ่งกันนะครับ นี่นะครับ แจมๆครับผม สบายเลยทีนี้ ฝากด้วยนะครับ ฝากอีกหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับใครที่ดูใน YouTube นะครับ ก็ Facebook นะครับ ติดต่อตาม เฟซนี้เลยนะครับณัฐพลชื่นตานะครับ ใครอยากได้สินค้าอุปกรณ์สักอะไรก็สอบถามได้นะครับ เราเป็นร้านจำหน่ายอุปกรณ์สักนะครับ อยู่จังหวัดยโสธรนะครับ มีจำหน่ายทุกอย่างเลยนะครับ เข็มเครื่องนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆอะไหล่เครื่องนะครับ มีจำหน่ายทุกอย่างเลย สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ทักแชท Facebook ได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ